ก็วันนี้ผมมาอัพซีซีเป็นสามร้อยแล้วนะครับ ก็คือเหตุผลที่อัพสามร้อยก็เพราะว่าเราไม่เน้นขี่ขี่ซิ่งนะฮะ ขับซิ่งครับเราเน้นขับเที่ยวสามร้อยก็ผมว่าขี่ไม่หมดแล้วล่ะ <laughs> ไม่ไม่ค่อยซิ่งเท่าไหร่นะบางที ซีซีสูงมันก็ขี่ไม่หมดอ่ะก็สิ้นเปลืองน้ำมันไปอีก แต่คันนี้มันเป็นตัวสามร้อย ซี บี นะฮะ ซื้อมาได้ชุดแต่งอะไรมามั่งก็มีน็อต น็อต น็อตทองก่อนเลยไอ้น็อตน็อตน็อตเนี่ยน็อตสีเงิน ชิวแต่งแล้วไม่รู้นะเห็นเป็นชิวสีดำด้วยนะ ไม่แน่ใจนะ ตัวนี้จะเป็นรถปีหกศูนย์นะ โช้คมาแบบสีทองนี่เลยซื้อมาก็เป็นสีทองเนี่ย จะเป็น เอ บี เอส นะฮะระบบเบรก เอ บี เอส นะฮะ เอ บี เอส น็อตผมชอบน็อตมันเนี่ย นี่น็อตน็อตน็อตอะไรสีฟ้าเนี่ยนึกว่าน็อตอะไรสักอย่างน็อตน็อตเลสปะน็อตอลูมิเนียมอะไรเนี่ย เครื่องก็ เดิมๆอยู่เนี่ยไม่เคยแกะนะสองหมื่นกว่าโลรถปีหกศูนย์ ก็ภาษีต่อเรียบร้อยแล้ว ซื้อมาก็มี น็อตยึดหัวโช้ค ก็มีน็อตสีเงี้ยไล่มานะ เรือนมงเรือนไม้ก็เนี่ยประมาณนี้เนี่ย สามร้อยซีซีนะฮะเป็นระบบ เอ บี เอส ฝาเครื่องกันเนี่ย ฝาเครื่องสีทองนะ โซ่ก็สีนี่ได้โซ่ได้ชอบตรงล้อมันด้วยอะล้อมัน แล้วก็ตัวนี้จะเป็นอะไร แคปล่าหรือเปล่าไม่แน่ใจนะแคปล่ามั้ย ได้แคปล่ามาด้วย เอาไว้ขี่ทางไกลนะฮะเอาไว้ทำรายการ YouTube อะรายการช่องฝากติดตามที่ช่องนี้นะต้นมอเตอร์ไบค์พาเที่ยวนะฮะ คือว่าจะซื้อขี่ไปเที่ยวต่างจังหวัดนะฮะ ขี่ไปขับมอเตอร์ไซค์เที่ยวถ่ายรายการให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะฮะ ตัวนี้เป็นสามร้อย เอ บี เอส นะฮะ เอ บี เอส จะมีกันรอยถังให้ ไม่รู้ว่า ของเดิมมาหรือเปล่านะ ก็ไม่แน่ใจนะกันรอยถัง สีเป็นสีดำด้านนะฮะไม่ใช่สีใสนะดำด้านนะ ชุดแผงคอเป็นน็อตแต่ง นี่เป็นน็อตน็อตน็อตแต่งเนี่ยแต่งแต่ง ก็ไม่มีอะไรมากมายฮะทำสี่ล้อชอบสี่ล้อมันฮะสี่ล้อกับ ลายน็อตท้องนิดหน่อยหน่อยชิวนาครับน่าจะแต่งมานะ ข้างล่างจะเป็น Kevlar นะฮะ ข้างล่าง Kevlar ก็ไม่มีอะไรมากเป็นรถเดิมนะ เอาไว้เน้นขี่เที่ยวทางไกลนะฮะ เพราะว่าผมไม่ไม่ได้อัพรถซีซีสูงเท่าไหร่เพราะว่าไม่ได้เน้นขี่แรงเพราะสามร้อยซีซีผมผมว่าขี่ไม่หมดแล้วอะเน้นนั่งสบายคือว่าเราไม่เน้นนั่งเมื่อยๆแบบ อาร์ สิบห้า ก็เมื่อยอยู่แต่ยังเก็บไว้อยู่ อาร์ สิบห้า นะ เดี๋ยวจะเอามาขับเหมือนกันแต่ยังไม่ยังไม่ทิ้งไปไหนนะ อาร์ สิบห้า นะยังอยู่นะฮะ ตัวนี้เป็นสูบเดียวแนวสูบเดียวแนวตั้งนะสามร้อยซีซีนะ ไม่ต้องใช้ซีซีสูงอะไรมากมายหรอกเน้นขี่แบบธรรมดาไปเรื่อยๆนะฮะสามร้อยซีผมว่าขี่ไม่หมดแล้ว <laughs> ถือว่าแรงอยู่นะขี่ไม่หมดแล้วนะ เต็มที่ผมบิดไม่เกินไม่เกินร้อยอยู่แล้วอะขี่รถเนี่ย ร้อยก็ร้อยเศษๆถ้าบิดจริงๆนะ แต่ถ้าวิ่งวิ่งธรรมดาก็บิดอยู่ประมาณแปดสิบแปดสิบประมาณนี้แปดสิบห้าประมาณนี้ เส้นต่างจังหวัดผมก็วิ่งอยู่ประมาณร้อยเศษๆหรือประมาณแปดสิบเก้าสิบประมาณนี้นะก็ไม่เกินนี้กว่านี้แน่นอน ก็เลยไม่จำเป็นที่จะต้องเน้นเน้นเน้นตัว ห้าร้อยซีซีหรือหรือแปดร้อยซีซีนะเน้นสามร้อยซีซี เน้นเที่ยวนะเน้นเที่ยว สวยนะ ดำด้านเลยดำด้านทั้งคัน ล้อตัดดีสีดำตัดดีตัดโช้คด้วย แล้วก็น็อต ตัวนี้ปีหกศูนย์ ก็เดี๋ยวว่างจะไปขับรถไปรีวิวกันนะไปขับรถเที่ยวกันนะ ก็ไม่มีอะไรมากมายสีดำด้านสีดำด้านแล้วก็ เดิมนะมันไม่แต่งอะไรเบาะมาก็เบาะเป็นสีแบบนี้นะไม่รู้ว่าเบาะทำมาหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะ หรือจะเบาะลายมันโดยเฉพาะเลย รุ่นนี้มีเบาะลายแบบนี้เปล่าไม่รู้ ผมกะว่าจะเปลี่ยนจะทำเบาะใหม่นะ เบาะนี้มันก็นั่งนิ่มนะเป็นเบาะนั่งนิ่มมากเลย ถ้าทำใหม่จะเปลี่ยนสีใหม่ วันนี้เอา อาร์ สิบห้า ไปจอด อีกที่หนึ่ง ยังไม่ได้เอามาขับนะฮะเมื่อวานเอาไปขับรอบนึงอะ เอ บี เอส นี่มัน เบรกจริงก็ผมก็ไม่รู้ว่าทำงานไงแต่เวลาเบรกมันรู้สึกมันก็ดีขึ้นนะเวลาตอนเบรกมันไม่กระตุกกระตัก มัน เอ บี เอส เนี่ย ไม่รู้ว่ามันระบบมันตัดแบบไหนนะเวลาขี่แรงๆแล้วเราเบรกนี่มันจะเป็นยังไง <laughs> หรือเปล่ามันเกี่ยวอะไรเบรก เอ บี เอส เนี่ยผมก็ไม่รู้เราเรารู้จักระบบมันเท่าไหร่หรอกนะ แต่คิดว่าเบรกมันรู้สึกมันนุ่มหน่อยนะ มีมะน้ำมีกาดมะน้ำฮะกันกันกันในนี่เนี่ยกัน แผงมะน้ำล้มนะกาดมะน้ำ โอเคครับ วันนี้ผมก็ได้เปลี่ยนเป็น สามร้อย ซีซีนะฮะ อาร์ สิบห้า ยังเก็บไว้ขี่เหมือนเดิมนะฮะ ก็เดี๋ยวคลิปต่อไปจะไปเที่ยวที่ไหนนั้น เดี๋ยวฝากติดตามช่องดูทางช่อง YouTube เท่านั้นนะ ต้นมอเตอร์ไบค์พาเที่ยวนะครับ ว่าดูจะลองขี่ไล่ไปเรื่อยๆนะจาก ผมกะจะขี่ไปไล่กรุงกรุงเทพถ้าหมดช่วงโควิดผมจะไปไกลนะจะไปแถวนู่นเลยจะไปเข้ากาญจนบุรีนะฮะ กาญจนบุรีออกนู่นเลย ไล่ไปเรื่อยถึงเชียงใหม่ ไปถ้าหมดช่วงโควิดไปก่อนนะครับ ก็จะไล่ไปเรื่อยนครสวรรค์ชัยนาทอะไรต่างๆถึง ไปกาญจนบุรีด้วยจะไปเรื่อยๆพี่ ภาคใต้ก็ไปอาจจะไปอยู่ถ้าหมดช่วงโควิดก่อนนะ ก็ลองจะลองขี่คันนี้ไปดูนะฮะว่า มันจะ ดีแค่ไหน <laughs> น่าจะไม่เคยกินน้ำมันนะนั่งก็สบายอยู่ เน้นเราเน้นสปอร์ตนั่งสบายก่อนช่วงนี้ ขับขับตูดโด่งๆปวดหลังมากเลย ก็อย่างที่บอกเหตุผลที่อัพสามร้อยเพราะว่าเราไม่ได้เน้นซิ่งเน้นแรงอะไรเน้นเน้นขี่แบบ เที่ยว แบบไม่ต้องซิ่งฮะคือสามร้อยซีผมก็ขี่ไม่หมดแล้วนะครับไม่รู้จะอัพเยอะไปเพื่ออะไร <laughs> ไม่ได้ไปแข่งกับใครเขานะอืมอยู่ที่คนชอบนะครับชอบแบบไหนก็ซื้อแบบนั้นเลย ชอบแบบไหนซื้อแบบนั้นนะครับ โอเคครับ